ครับวันนี้ก็มาแบ่งปันธรรมชาติของความ เป็นจริงนะครับ ความเป็นจริงที่ควบคู่กับธรรมชาติ ในเรื่องของกฎแห่งกรรม วันนี้ก็จะมาสายแบบ ธรรมะลึกๆสักหน่อยนะครับ กรรมคืออะไรกรรมก็คือการกระทำนี่แหละครับ ทำดีก็คือกรรมดี ทำไม่ดีก็คือกรรมชั่ว กรรมกับวิบากแยกจากกันนะครับ กรรมคือสิ่งที่เราจะได้รับโดยตรงจากสิ่งที่เรากระทำเช่น เราไป ฆ่าคนลักทรัพย์ สิ่งที่จะตามมาคือคุณจะถูก จับและจำคุกทันที อันนั้นคือชดใช้กรรมที่เป็น ปัจจุบันแบบเรียลไทม์ที่เขาจับได้ ไล่ทัน คุณก็จะได้รับกรรมแบบนั้นไป ส่วนวิบากครับก็คือเกิดจากแรงเหวี่ยงของกรรม วิบากจำไหมครับ เกิดจากแรงเหวี่ยงของกรรม เช่น คุณถูกจองจำ โดน พิพากษาไปแล้ว อันนั้นคือการชดใช้กรรม แต่วิบากล่ะครับ อันนี้คือเป็นเรื่องของศาสนานิดหนึ่งนะ ตามความเชื่อ แต่ก็คือความจริงอะถ้าผมแล้วผมคิดว่าผมไม่ใช่ความเชื่อคือความจริง แต่วิบาก จะเกิดจากแรงเหวี่ยงของกรรม กรรมถูก ชำระไปแล้วในปัจจุบันคือถูกจองจำถูกพิพากษา แต่วิบากคือเมื่อคุณไป ทำร้ายสัตว์ฆ่าคนลักทรัพย์ สิ่งที่จะตามมาก็คือ เราจะต้องได้ชดใช้สิ่งนั้นคืนให้กับผู้ที่เราได้กระทำ คือเป็นวิบากของกรรม วิบากจะหมดได้ไหม พระพุทธองค์ทรงกล่าวไว้ว่าหมดได้ยาก นะครับ ท่านก็บอกว่าหมดไม่ได้นะ หมดได้ยาก คำว่าหมดได้ยากคือ ต้องหมดได้ ถ้า เจ้ากรรมนายเวรอันนั้นเขา อโหสิกรรมให้กับเรา การอโหสิกรรมเช่นไรนะครับ เช่นคุณลักทรัพย์เขามา ถูกการฟ้องร้องต่างๆ นานาจนเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ คุณก็นำสินทรัพย์ตัวนั้นไปคืน เขาก็อโหสิกรรมให้โอเคได้ทรัพย์กลับมาอโหสิกรรม อันนั้นคือเรื่องของการอโหสิกรรมก็คือกรรมตรงนี้ก็หมดไป แต่วิบาก มันคือสิ่งที่คุณไม่ได้ชดใช้ทันที แต่ คุณปล่อยให้มันข้าม ข้ามไป แต่คุณจะต้องกลับมาชดใช้ในวันใดวันหนึ่ง นั่นคือ แรงของวิบาก แยกออกให้ออกนะครับ วิบากกับกรรมเนี่ยมันแยกจากกัน ทีนี้ในเรื่องความเชื่อเลยนะความเชื่อแต่ผมว่าเป็นความจริงในพระพุทธศาสนาเลย สวดมนต์แผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เราได้ พลาดพลั้งล่วงเกินเขามาแล้วในอดีตชาติ หรือแม้แต่ชาติปัจจุบันนะครับ คือแรงสวดแรงอธิษฐานถ้า บังเอิญมากการกำหนดจิตของเราเข้าสู่ ญาณขั้นใดขั้นหนึ่งฌานก็คือฌานโลกุตระนะครับโลกุตระฌาน คือฌานในระหว่างที่เราเข้าถึงบทสวด คือบทสวดตัวนี้มันก็จะแผ่ไป แผ่พลังไปให้กับ สิ่งที่เราได้กระทำต่อเขา ถ้าเขาสัมผัสได้ มันจะเกิดความซาบซ่าน เห็นไหม เพื่อนๆเคยเกิดอารมณ์แบบนี้ครับอยู่ดีๆเรานั่งอยู่ดีๆนะครับเกิดสุขใจขึ้นมาทันที สุขใจตัวนี้แหละครับคือเราไม่รู้หรอกว่า คนที่เราไป เขาเคยมาล่วงเกินเราแล้วเขาแผ่เมตตาให้เรา อยู่ดีๆแล้วก็ซ่านขึ้นมา อันนั้นคือปฏิกิริยาที่ ผลกรรมถึงซึ่งกันและกัน แต่เราไม่รู้เลยนะว่าใครเป็นคนที่แผ่เมตตามาให้เราเราก็เลยไม่รู้ว่าจะอโหสิกรรมให้ใคร แต่ถ้าเพื่อนๆระลึกได้ถึงอารมณ์นี้อยู่ดีๆปิติก็เกิด ให้นึกในใจแล้วครับ หลับตานึกเลย ข้าพเจ้า ขออโหสิกรรมให้กับผู้ที่มีกรรมกับข้าพเจ้า ใช่ไหม แค่นี้ครับอันนี้คือการลดกรรมที่เขาทำต่อเราและเราอโหสิกรรม อโหสิกรรมไปเลยครับอย่าผูก สิ่งที่เราผูกมันจะข้ามเลยนะ ข้ามภพข้ามชาติไปเลยข้ามจนกว่าจิตดวงนี้ของเราจะเข้าสู่นิพพานคือการหลุดพ้น มันจะผูกกันไปแบบนั้นเลยครับผูกเหมือนกับเชือกที่มัดไว้เลย มัดและไม่มีปมแก้ คนที่รู้จักปมที่จะแก้คือ คนที่ทำกรรมกับเรา และเราไปทำกรรมกับเขา อันนี้คือเรื่องของกรรม แก้ได้แต่ต้องมีวิธี ทางบุรพาจารย์นะครับ ท่านก็เลย สร้างบทแก้กรรมขึ้นมา แต่บทแก้กรรมนี้ ไม่ใช่ว่าใครก็ทำให้ใครก็สวดให้ได้คือที่เราไปทำไปแก้โอเคได้ในประมาณหนึ่งประมาณที่ว่า ด้วยฌานบารมีของคนที่ทำนะครับเขาก็อาจจะสื่อไปถึงได้ให้เขาสัมผัสได้เห็นไหมที่ผมบอก เราสัมผัสได้แต่เราไม่รู้ว่าใครนี่แหละครับ แต่ถ้าฌานบารมีของคนที่สวดเองอย่างเช่นผมได้สวดไปละ ผมเคยทำร้ายสัตว์ผมแผ่เมตตาไปให้เขา บังเอิญสัตว์ตัวนั้นมาเกิดเป็นมนุษย์ เขาสัมผัสได้อยู่ดีๆความรู้สึกเขาแวบมาถึงผมไง ระหว่างที่เขาเกิดปิติ อยู่ดีมันนึกถึงผม ถ้าอโหสิกรรมในระหว่างนั้น อันนั้นคือ จิตสื่อถึงจิต จะ ลึกซึ้งนะครับลึกซึ้งแต่มันจริงๆมันก็ผมจะว่าความเชื่อ ก็ได้ความเชื่อก็ได้บางสิ่งบางอย่างมันเป็นปัจจตังถ้า เรามีฌานขั้นใดขั้นหนึ่ง หรือไม่มีก็ได้ ขอให้บทสวดมีพลังและใจของเราแนมน้อมไปหากับบทสวดนั้น แบบนี้มันจะหายไป กรรมสิ่งนี้จะหายไป กรรม ไม่ได้หายไปอยู่ดีๆหายไปผ่านวันเวลาหายไปไม่มีหายครับ จะอุปมาดั่ง หมาล่าเนื้อ หมาล่าเนื้อที่มันจ้องจะไล่กัดเราอยู่ตลอดเวลา เราก็จะวิ่งหนีตลอดเวลาเราอยู่หมาไล่กัดเราก็จะวิ่งหนีมันก็จะไล่ตาม ไล่ตามจนไปถึงที่โล่งเราหมดพลังบังเอิญไปเจอต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง เราก็พาตัวเองขึ้นไปบนต้นไม้ รออยู่บนต้นไม้เพียงกิ่งเดียว หมา ล่าเนื้อมันก็จะรอเราอยู่ข้างล่าง รออยู่ข้างล่าง วันใดที่เราหมดแรงเราลงมามันก็จะกัด อันนี้คือเรื่องของกรรมจริงๆมันจะไม่หายไปแต่มันรอวันที่จะเอาคืน บังเอิญเราอยู่บนต้นไม้ นึกถึงได้ว่าในกระเป๋าเรา มีอาหารอยู่ชิ้นหนึ่งซึ่งเป็นอาหารที่เราจะกินเพื่อบรรเทาชีวิตของเราเอง แล้วก็ล้วงอาหารออกมา แล้วโยนให้กับหมาตัวนั้น พอหมาตัวนั้นกิน เขาก็ชอบใจดีใจที่เราแบ่งปันอะไรให้เขากิน เมื่อกินเสร็จ เขาก็มองเราแล้วก็จากไป อันนั้นคือการ ลดแรงแห่งกรรม ให้ซึ่งกันและกันคือเราให้เขาไปเหมือนกับที่ผมบอกแผ่เมตตาให้กับเขาไปครับสวดมนต์แผ่เมตตาให้กับเขาไป มันก็จะเบาบาง ส่วนเบาบางในกรณีที่เขาไปแล้วเขาจะกลับมาไหม อันนั้นอยู่ที่ว่า กรรมที่เราทำกับเขามันเป็นอนันตริยกรรมที่หนักหรือเปล่าที่เขาจะ อภัยหรือเปล่าถ้าเขาไปแล้วไม่กลับก็คือ ก็ยินดีกับแรงที่เราอธิษฐานออกไปแรงที่เราได้ให้เขาไปแรงที่เราได้คืนเขาไป นะครับ ก็ยินดี มาถึงตรงนี้ จริงๆแล้วผมก็อยากจะแนะนำบทสวดแก้กรรม ผมก็ อยู่ในสายของพระป่านะ สายของพ่อแม่ครูอาจารย์จะอ้างชื่อก็คือสายที่อยู่กับหลวงปู่ชอบฐานสโมนะครับ อยู่กับสายของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านจะแนะนำให้เราเรื่อง เจริญจิตตภาวนาแล้วแผ่เมตตาออกไปสามแดนโลกธาตุให้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่สัมผัสได้ แต่ทุกคนยากที่จะทำในสิ่งนั้นได้ ก็เลยต้องมีบทสวด ที่จะแก้กรรมออกมา ผมก็ได้ปรึกษากับ ครูบาอาจารย์นะครับ ในพระท่านที่อุปถากหลวงปู่ชอบ เพราะว่า ท่านอาจารย์ผมอยากจะ ทำบทสวดแก้กรรมตัวนี้ออกมาให้กับคนได้รับรู้ได้นำไปสวดเพื่อ แก้สิ่งร้ายๆที่เขาเจอเพื่อเป็นการพลิกชีวิต และผมก็จะได้สร้างบุญบารมีให้กับตัวเองได้ อาจารย์ก็บอกว่าทุกบทสวดดีหมด แต่บางบทสวดก็ใช้ไม่ได้สำหรับทุกคน พอมาถึงจุดนี้หนักใจนะครับ ทุกบทสวดใช้ไม่ได้กับทุกคน เพราะบางคนมีธาตุที่จะ สื่อไปกับบทสวด แต่ถ้าคนที่มีฌานโลกุตระญาณนะครับ คุณจะสวดบทไหนก็ได้ เพราะจิตของคุณเข้าถึงทุกบทสวดได้ละ แต่ในกรณีที่เข้าไม่ถึงทุกบทสวดล่ะทำยังไง เดี๋ยวผมจะบอกเรื่องว่าธาตุไหนเข้ากับบทใด อาจจะเป็นคนนี้อยู่ในราศีนี้เป็นธาตุดิน คนนี้อยู่เป็นธาตุร้อน ธาตุทอง ธาตุไฟ ทุกธาตุ ธาตุลม จะปรับธาตุตัวเองยังไงให้เข้ากับบทสวด จะพลิกชะตาแก้กรรมได้ รอติดตาม รอติดตามครับ ตอนนี้ก็น่าจะ 50% นะของหนังสือที่ทำออกมา แต่ จะเอากลับไปเพิ่มตรงที่ท่านครูบาอาจารย์ท่านแนะนำมาว่า ต้องเพิ่มในเรื่องบทนี้คนธาตุนี้ควรสวดประมาณนี้ รอติดตามครับผม สิ่งดีๆที่จะได้ทิ้งไว้ให้กับเพื่อนๆกัลยาณมิตรหรือคนที่เข้ามาเห็นนะครับ ก็ เอาประมาณนี้นะครับ มันจะยาวผมว่าคงน้อยคนนะที่จะดูมาถึงจุดนี้ ถ้าดูถึงจุดนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ท่านได้รู้จักสิ่งดีๆในเรื่องนี้นะครับ ฟังเพลินๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ แล้วเจอกันใน ไลฟ์หน้าครับ